อ้าว จบเพลงแล้วนะอินมากไว้หน่อย เป็นนักแสดงที่ดีต้องตัดอารมณ์ของตัวเองได้ งีด งีดเลยดิ
นี่เรื่องอะไรก็เห็นอยู่โหน้ำตาใครพุ่งเป็นเส้นอย่างนี้
ก็น้ำตาของผมไงครับ คุณก็เคยเห็นไม่ใช่เหรอครับ
มาว่าคุณ
ใช่ไหม คุณก็เคยเห็นเวลาผมที่ร้องไห้แบบว่า ผมก็เคยเห็นคุณร้องไห้แต่ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าแบบนี้คือคุณเสียตัวแล้วล่ะ อันนี้ไม่มีในสคริปต์ไงสู้ไม่ได้ จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
งั้นผมเพิ่มเลเวลเลยแล้วกันนะ เอาเฮ้ยไปไหนมายืนด้วยกันก่อน
อะไรล่ะก็เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าใครชนะถูกไหมครับท่านผู้ชม
ไม่จะเห็นใครฉันโอ้โหสายยางข้างหลังนี่เป็นเส้นๆเลย
คุณดู
นี่ไปเตรียมกับทีมงานไว้ให้ไหมว่าตัดงบผมเหลือน้อยๆเนี่ย
ไม่ได้จริงไม่จริงเลยได้ไงจะไม่ยอมอีกใช่ไหม
มันจะยอมได้ยังไงเรา
ถ้าร้องคนละเพลงนะไม่ยอมเรามาร้องเพลงเดียวกันไหมล่ะ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วคุณ เอาจริงๆเลย
มาตัดสินไปเลยว่า
คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ยท่อนต่อท่อนประโยคต่อประโยคคำร้องต่อคำร้อง
เอาไป พร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะ